หก ธาตุแท้ของคนที่มักจะเผยออกมาในยามที่เราหมดผลประโยชน์ หนึ่ง ในเวลาที่ชีวิตคุณตกต่ำ ตอนที่คุณมีปัญหา เป็นช่วงวิกฤตของชีวิต ใครกันที่อยู่ข้างคุณ และใครกันที่ทิ้งคุณไป และถ้าคนคนนั้นเขาจริงใจกับคุณจริงๆ เขาจะช่วยเหลือคุณ อยู่เคียงข้าง คอยให้กำลังใจคุณ ช่วยกันแก้ไขปัญหาทุกอย่างให้ผ่านพ้นไปได้ แต่หากใครที่ทิ้งคุณไป ก็อย่าเสียใจไป เพราะมันเป็นการแสดงให้เห็นแล้วว่า คนคนนั้นเขาไม่ได้จริงใจกับคุณ เข้าหาคุณเพราะผลประโยชน์ และจงขอบคุณวิกฤตชีวิต ที่มันช่วยคัดคนที่ไม่ดีไปจากชีวิตเรา สอง ในเวลาที่คุณจนไม่มีเงิน คนคนนั้นเขาจะดูถูกคุณไหม หรือเขาจะปฏิบัติแบบไหน ในข้อนี้มันจะช่วยให้คุณรู้ถึงธาตุแท้ของคนคนนั้นได้อย่างลึกซึ้ง เพราะความจนนี่แหละ มันช่วยคัดคนที่ไม่จริงใจออกไปจากเรา จำไว้เลยว่า ตอนที่คุณลำบาก คุณจะเจอคนที่จริงใจกับคุณน้อยมาก สาม พูดไม่จริงและทำไม่จริง คนเหล่านี้มักจะมีคำพูดที่สวยหรู แต่ทำไม่เคยได้ พูดอีกอย่าง ทำอีกอย่าง การกระทำสวนทางกับสิ่งที่พูดไว้ บางทีพูดแล้วก็ทำไม่ได้ ต่อหน้าเราก็ทำดี พอลับหลังก็นินทา แสดงว่าคนประเภทนี้ไม่มีความจริงใจอยู่เลยแม้แต่น้อย พูดดีเข้าตัวเองตลอด แต่ที่จริงแล้วทำไม่เคยได้สักอย่าง สี่ หน้าไหว้หลังหลอก ต่อหน้าอย่าง ลับหลังอย่าง อยู่กับคนโน้นก็นินทาคนนี้ อยู่กับคนนี้ก็นินทาคนโน้น คนแบบนี้หาความจริงใจจากเขาได้ยาก ถ้าไม่จำเป็น อย่าไปยุ่งด้วยจะดีกว่า รีบเดินออกมาจากคนประเภทนี้ มันมีแต่เสียกับเสีย มันไม่คุ้มเลย ห้า คนที่เลือกปฏิบัติ คนเหล่านี้มักจะปฏิบัติกันคนละอย่าง ระหว่างคนจนกับคนมีฐานะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็แปลว่า คนประเภทนี้ไม่ควรคบหา เพราะไม่มีความจริงใจ แค่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์เท่านั้น ส่วนคนจนเขาก็ไม่เห็นคุณค่า ถ้าคนที่เขาจริงใจจริงๆ เขาต้องปฏิบัติกับทุกคนเท่าๆกัน หก เมื่อเจอกันครั้งแรกแล้วต้องการจะลองใจ หรืออยากรู้นิสัยใจคอของคนคนนั้นที่เพิ่งเจอกันครั้งแรก คุณก็จงทำตัวให้ธรรมดาที่สุด ถ้าเขายังรับได้ ไม่หายไปจากคุณ ก็หมายความว่าเขาเป็นคนที่จริงใจ ไม่ได้มาเพื่อหวังอะไรบางอย่าง แต่ถ้าเขารับไม่ได้ นั่นก็หมายความว่าเขามาเพียงเพื่อต้องการผลประโยชน์จากคุณนั่นเอง